ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Ninja ZX4R ปี 2023 ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผมได้รายงานข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัว ที่ทวีปอเมริกาเหนือและยุโรปไปเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับราคาค่าตัวของเจ้า ZX4R ซึ่งมี 3 เวอร์ชั่น หรือว่า 3 รุ่นย่อยให้เลือกใช้ โดยคาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง 349,000 บาทถึง 400,000 บาทครับ ก็อยู่ที่ว่าคาวาซากิในเมืองไทยจะเลือกเปิดตัวเพียงรุ่นเดียว หรือ 2 รุ่น หรือเปิดตัวทั้ง 3 รุ่นพร้อมกันทีเดียว ซึ่งทั้ง 3 รุ่นจะมีราคาที่แตกต่างกัน มาลุ้นกันดูครับว่า ZX4R รุ่น Standard จะมีราคาถูกสุดอยู่ที่เท่าไหร่ และผมได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ เกี่ยวกับเรื่องของแรงม้าสูงสุดครับว่า สเปคของ ZX4R ในเมืองไทย จะมีม้าเต็ม 80 ตัว เทียบเท่ากับสเปคของยุโรปและอเมริกา เพราะว่าการประกาศแรงม้าสูงสุดที่ยุโรปนั้นผ่านมาตรฐานไอเสียของยูโร 5 เป็นที่เรียบร้อย ดังนั้น ZX4R ของเมืองไทยก็น่าจะมี 80 แรงม้าเท่ากัน ซึ่งตรงจุดนี้ทำให้แฟนคลับของคาวาซากิต่างก็ดีใจและแฮปปี้ไปตามๆกันครับ เพราะว่าเราจะได้ใช้มอเตอร์ไซค์สปอร์ต 4 สูบเรียง 400 ซีซี ที่มีสมรรถนะเต็ม คราวนี้ก็มีหลายคนสอบถามว่ามันจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ อยากให้ผมช่วยวิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่าจะทำได้สูงถึง 220 230 หรือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนอยากได้ 250 ผมบอกเลยครับว่าต้องมาลุ้นกัน ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่า Ninja ZX4R ปี 2023 เลือกใช้กระบอกสูบ 57 มิลลิเมตร ช่วงชัก 39.1 มิลลิเมตร เท่ากันกับ ZXR 400 ปี 1989 ถึงปี 1994 ซึ่ง ZXR 400 ในยุคนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในแบบ Invoice และสามารถจดทะเบียนได้ ผมมีโอกาสทดลองขับขี่รุ่นนี้รวมถึง Honda VFR 400R NC30 CBR 400 RR Yamaha FZR 400 รวมถึง Suzuki GSXR 400 บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า 30 ปีที่แล้ว ทั้ง 4 ค่าย ต่างก็มีตัวจี๊ดในคลาส 400 cc ออกมาแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน การกลับมาครั้งนี้ของคาวาซากิในรอบ 30 ปีนั้นต้องถือว่า ได้ปลุกเร้าความสะใจของวัยรุ่นในยุค 30 ปีที่แล้ว ซึ่งผมเองก็อยู่ในยุคนั้น สำหรับ ZXR 400 เมื่อ 30 ปีที่แล้ว มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 59 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที นี่คือสเปคของญี่ปุ่นนะครับ มันสามารถทำความเร็วได้ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 12,000 รอบต่อนาทีครับ แต่ถ้ามีการใส่กล่องปลดล็อกรอบ เราจะสามารถวิ่งทะลุขึ้นไปถึง 14,000 รอบต่อนาที ได้ความเร็วสูงสุดระหว่าง 215 ถึง 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเกรี้ยวกราดครับ อัตราส่วนกำลังอัดของ ZXR 400 อยู่ที่ 12.0 ต่อ 1 แต่ว่า ZX4R ปี 2023 อัตราส่วนกำลังอัดสูงกว่าครับ 12.3 ต่อ 1 นั่นก็หมายความว่า มีการลดปริมาตรห้องเผาไหม้ลงไป เพิ่มกำลังอัดให้สูงขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่า Modify จากโรงงานออกมาเลย และจากการที่ผู้บริหารของคาวาซากิในยุโรปได้ประกาศอย่างชัดเจนว่า ZX4R ปี 2023 นั้น ให้รอบสูงสุดอยู่ที่ 15,000 รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นที่เกียร์ 6 สุดคันเร่งของ ZX4R รุ่นใหม่ ซึ่งให้รอบสูงสุดที่มากกว่าเดิม 1,000 รอบ ก็พอจะคาดหมายได้ว่า ความเร็วสูงสุดของมันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 230 หรือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ย้ำนะครับว่า top speed ของ Ninja ZX4R รุ่นใหม่ น่าจะอยู่ระหว่าง 230 ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับ ถ้าเราดูจากหน้าจอเรือนไมล์เราจะเห็น red line ของวัดรอบอยู่ที่ 16,000 รอบ ก็ไม่แน่ใจครับว่า เวลาลากเกียร์ 1 เกียร์ 2 3 4 5 มันจะสามารถขึ้นไปถึง 16,000 รอบต่อนาทีได้หรือไม่ เมื่อลงเกียร์ 6 แล้วอาจจะเหลือเพียง 15,000 รอบต่อนาทีครับ ก็ไม่แน่นะครับว่า ถ้าเราสามารถปลดกล่อง ปรับ mapping การจุดระเบิดใหม่ ให้เกียร์ 6 นั้นขึ้นไปถึง 16,000 รอบแล้วก็ ความเร็วทะลุ 240 อย่างแน่นอนครับ 30 ปีที่แล้ว ZXR 400 มีเพียง 59 แรงม้า มาวันนี้ ZX4R มีแรงม้าสูงสุดถึง 80 แรงม้า มากกว่ากันถึง 21 แรงม้า ต้องบอกเลยครับว่า แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นอัตราเร่งเกียร์ต่อเกียร์ รวมถึงความเร็วสูงสุดมันต้องเหนือกว่า 30 ปีที่แล้วอย่างแน่นอน สรุปก็คือว่า ใครที่อยากได้ความเร็ว ความแรง top speed ที่สูงเกินกว่าใครในคลาสเดียวกัน และมันอาจจะปีนขึ้นไปเชือดเฉือนกับคลาส 650 ซีซี อย่างเช่น Honda CBR 650R ก็เป็นได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ